กองทัพบกเป็นกลไกด้านความมั่นคงของรัฐที่สำคัญและมีศักยภาพ ในอันที่จะพิทักษ์รักษาเอกราชและความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชน และผลประโยชน์ของชาติ รวมทั้งการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงยั่งยืน และเป็นกองทัพที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น ศรัทธา ตลอดจนสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ โดยทางกองทัพบกมีความมุ่งหมายพื้นฐานในการจัดตั้งขององค์กร และของเขตการดำเนินการทางพันธกิจเป็นสองส่วนคือ 1. การเตรียมกำลัง 2. การใช้กำลัง การเตรียมกำลังถือเป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างกำลังในส่วนของกองทัพบก และช่วยสนับสนุนการจัดเตรียมกำลังทางบกของส่วนราชการอื่น ให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีความเพียงพอและพร้อมที่จะเผชิญภัยคุกคาม ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ รวมทั้งมีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทางทหาร และภารกิจทางทหารที่ไม่ใช่สงครามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการพัฒนาเสริมสร้างกำลังตามยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหม และแผนการพัฒนาเสริมสร้างกำลังกองทัพ ทั้งในด้านโครงสร้างกำลังความพร้อมรบ ความต่อเนื่องในการรบ และความทันสมัย การใช้กำลัง ได้มีการจัดเตรียมไว้เพื่อที่จะระดมสรรพกำลัง เพื่อป้องกันราชอาณาจักรจากภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอกประเทศ การป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ การคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติ การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การช่วยพัฒนาประเทศ ตลอดจนการสนับสนุนรัฐบาลและประชาชนในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ โดยอยู่ภายใต้บริบทของกระแสการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ รวมทั้งรัฐบาลกำหนดแนวทางปฏิรูประบบราชการ และการบริหารบ้านเมืองที่ดี ที่มุ่งเน้นการดำเนินการ โดยมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน กองทัพบก ซึ่งมีหน้าที่ในการเตรียมกำลังกองทัพบก และป้องกันราชอาณาจักร จึงมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดความคาดหมาย หรือวิสัยทัศน์ที่เป็นเป้าหมายร่วมกันของกำลังพลในกองทัพ ที่ทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบให้มีประสิทธิภาพ และเกิดผลสัมฤทธิ์ สอดคล้องกับนโยบายการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี